สาเหตุหลักที่ทำให้กล้ามเนื้อหายมีอะไรบ้างนะครับโอเคครับหลายคนตอนนี้เข้าสู่โหมดของการปั้นหุ่นเราก็ต้องการกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมีความฟิตมีความ firm และเราก็ต้อง maintain หรือบำรุงรักษาเอาไว้ด้วยนะครับเราจึงจำเป็นต้องรู้ว่าสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้กล้ามเนื้อเราหายข้อหนึ่งเลยครับก็คือจะเป็นเรื่องของอาหารการกินนั่นเองครับว่าเรากินได้ครบทั้ง5หมู่ในสัดส่วนที่ดีกับความต้องการของร่างกายจริงๆหรือเปล่าโปรตีนกินถึงคาร์โบไฮเดรตกับไขมันกินดีวิตามินแร่ธาตุกินด้วยนี่แหละครับคือสิ่งสำคัญที่เราจำเป็นที่จะต้องดูแลก่อนนะครับข้อ2เลยครับก็คือจะเป็นการออกกำลังกายนั่นแหละครับแต่ขอเจาะไปในเชิงของการทำ cardio เพราะถ้าเกิดว่าเราทำ cardio ที่หนักเกิน limit หรือว่ามันมากเกิน limit มันก็ทำให้กล้ามเนื้อเราหายได้เช่นเดียวกันโอเคไหมครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะมีความสัมพันธ์กับข้อแรกนะครับถ้าเกิดว่าเราทานอาหารดีสารอาหารเราตอบโจทย์แม้ว่าเราจะ cardio เยอะก็ไม่ได้ส่งผลให้กล้ามเนื้อเราหายนะครับเพราะว่าเรามีการเตรียมทุกอย่างเอาไว้เป็นวัตถุดิบที่เพียงพออยู่แล้วเฮ้ยเรามีการทำ cardio หนักๆแต่เรามีการกินโปรตีนกินคาร์โบไฮเดรตกินไขมันกินทุกอย่างเอาไปเผื่อกับการใช้งานในเรื่องของ cardio หนักๆอยู่แล้วก็จะไม่มีผลแต่ถ้าเกิดว่าเรากินไม่ดีแล้วเรายังออกกำลังกายในเชิงของ cardio หนักๆอีกโอ้โหอันนี้จบเลยนะครับกับข้อ3ข้อสุดท้ายครับก็คือจะเป็นในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนที่ไม่เพียงพอครับเพราะช่วงเวลาในการนอนหลับพักผ่อนมันคือช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟูกล้ามเนื้อเลยครับถ้าเกิดว่าเรานอนน้อยมันก็จะส่งผลทำให้กล้ามเนื้อเราหายได้ดังนั้นเราก็ต้องนอนให้ดีอยู่ในเกณฑ์ 6-8 ชั่วโมงดังนั้นนี่คือสาเหตุหลักๆที่ผมเอามาฝากให้ในคลิปนี้ดูแลตัวเองให้ดีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงก็จะอยู่กับเราเราก็จะมีหุ่นที่ฟิตที่ firm แน่นอนลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ